ค่ะ แล้วอันนี้ดิ กินไงวะ เยอะเวอร์เท่ากันเท่ากันสองสี่หกแปดสอง หรือว่ามาลองทุกคนตะโฟนะ วันนี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือของมาม่ากันทุกคนครั้งแรกไม่เคยกินกันเคยลองของเย็นตาโฟของเขาอร่อยมาก ไป วัตถุดิบของเราก็จะมีตัวนี้ใช่ไหมเส้นก๋วยเตี๋ยวมาม่าเป็นแบบน้ำปรุงสำเร็จแล้วก็นี่ไปเด็ดสดๆจากต้นโหระพาไม่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ได้มันไม่หอมทุกคนแล้วก็จะมีน้อยๆได้มาน้อยมากนี่คือปลูกเองนะมันเป็นผักชีใบเลื่อยนิดเดียว ลูกชิ้นหมู แล้วก็สันคอหมูสไลด์จัดเต็มมาก คือมาม่าซองละยี่สิบกว่าบาทแต่ค่าวัตถุดิบนี่ปาไปเป็นร้อยเลยจ้าขั้นตอนแรกก็คือการใส่น้ำสองห่อห่อละสามร้อยนะคะทุกคน ห่อละสามร้อยมิลลิลิตร ก็เป็นหกร้อยมิลลิลิตรสองห่อ เปิดไฟตั้งน้ำให้เดือดก่อนเดี๋ยวระหว่างนี้เรามาแกะของกัน รอน้ำเดือดนะคะก็มาแกะ มาแกะดูว่ามีอะไรบ้างในซองไม่เคยกินเหมือนกันนะทุกคน ลองดู แต่ว่าตอนที่พลอยกินเย็นตาโฟอร่อยมากคือเหมือนไปกินที่ร้าน นี่เข้ามาเป็นแบบนี้แล้วมันไม่ใช่เป็นผงนะทุกคนมันเป็นน้ำเย็นตาโฟก็เป็นน้ำน้ำเหมือนกันเหมือนผงปรุงเป็นน้ำน้ำมาแล้วก็มี ผงอะไรไม่รู้ แล้วก็มีเส้นเล็กแบบนี้ใช่น้ำเดือดแล้วทุกคนเราก็จะใส่ทุกอย่างลงไป ใช่ไหม ทุกคนดูซอสเขาดิ ว้าวถ้ามันเค็มเราก็เติมน้ำนะแล้วแต่ความเฮ้ยหอมไหมเนี่ย ซอสอะไรเนี่ย อ๋อน้ำมัน น่าจะเป็นน้ำมันพริก คือตอนนี้หอมมากๆทุกคนเดี๋ยวปิดพัดลมเสียงมันดัง นี่แล้วก็ใส่อะไรก็มีอะไรอ๋อนี่น่าจะเป็นแบบเนื้อหมูแห้งอะไรแบบนี้ สีชมพูอ่ะเป็นแบบ เนื้อหมูกับผักแห้ง ส่วนอันนี้น่าจะเป็นอ๋อผง ผงผงขาวๆ เป็นผงแป้งอะทุกคนทำให้แบบน้ำซุปมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร น้ำซุปข้นใช่แล้วเราก็คน แล้วพลอยก็จะใส่ลูกชิ้นนะคะวันนี้ลองของใหม่เลยลูกชิ้นซีพี แบบหมดเลยจ้ะ แบบนี้ อ่า เดี๋ยวก็ลืมผักใส่อันนี้ก่อนเดี๋ยวมันไม่หอมเขาเรียกว่าผักชีใบเลื่อยนะทุกคน แล้วก็ใส่นี้ไปหน่อย เดี๋ยวค่อยโรยทีหลัง หอมมากกระตุกแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะนี่แล้วเดี๋ยวพลอยจะเอาเนื้อให้สุกก่อนนะคะ เนื้อหมูนะ มันเป็นสไลด์สันคอ เพราะว่ามันมีมันพลอยชอบ คนละสองแผ่น ที่เหลือก็เก็บใส่ตู้ แล้ว ทุกคนหมูน่าจะสุกแล้วแหละเดี๋ยวพลอยจะเอาหมูขึ้นมาแอบก่อนแล้วค่อยลงเส้น คือพลอยจะเอาหมูมาพักไว้ก่อนนะทุกคน เพราะว่า พลอยจะเอาเส้นลงไปลวกนะคะ อีกอันนึงอยู่ไหน แล้วก็เอาเส้นลงไปแล้วก็ค่อยตัก ทีละอันทีละชาม ตึง ได้แล้วทุกคน โอเค จิ้มลงไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยลูกชิ้นโมเนี่ย ตาย กินหมดนี่ท้องแตกตายทุกคน ลูกชิ้นนะคะ เรียบร้อยแล้ว ลูกชิ้นเนี่ยวะ เยอะเวะ ก็เท่ากันเท่ากันสองสี่หกแปดสองสี่หกแปดเอ้ยคนละเก้าลูกไป แล้วก็เรา มาจากตักน้ำ ลาด ลาด นี่ขนาดใส่น้ำเยอะนะ โหระพาค่ะ ค่ะ แล้วเอานี้ดีกว่าเพราะว่าหนูโหระพาหนูมาลองทุกคน นี่เส้นเขาแบบดีอ่ะป๊าป๊าผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านเลยเหรอ
ได้
เนี่ยใครไปต่างประเทศนะเนาะแบบบางทีไปอยู่ต่างประเทศนานๆแล้วคิดถึงแบบก๋วยเตี๋ยวเรือเย็นตาโฟนะ อืม เส้นแบบ หนุบหนับมากอ่ะ
ลูกชิ้นอ่ะ ลูกชิ้น
อืม อืม อุ้ยอร่อยอะทุกคนมันมีความเผ็ดแต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เติมน้ำส้มสายชูไปได้ น้ำส้ม อืม ลูกชิ้นอร่อยอ่ะ อืม มันมีเอ็นด้วยอ่ะใช่ปะ
ให้เขาดูอย่างนี้ก่อนเลย
ซี พี ทุกคน ซี พี ต้องเข้าแล้วแหละเราอุดหนุน
คือกัน
อย่างทุกคนเนี่ย อืม พอแนะนำว่าให้ต้ม ต้มหมูต้มอะไรแยกเพราะว่ามันใส่ผงไอ้ผงผงที่ทำให้เป็นแบบ น้ำข้นอ่ะ แล้วพออย่างเงี้ยมันเคี่ยวนานแล้วมันจะจะ จะเหนียวฉะนั้นเราต้มอย่างอื่นแยกไปเลยให้เรียบร้อยเราค่อยต้มเส้น อืมอร่อย ค่าก๋วยเตี๋ยวยี่สิบห้าบาท แต่ค่าวัตถุดิบอย่างอื่นเป็นร้อย อืม ลูกชิ้นลูกชิ้นอร่อย ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ